สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรัตน์ดา ชาแนลค่ะ วันนี้ค่ะ กลุ่มจิตอาสาของเรา <laughs> กลุ่มจิตอาสาของเราค่ะ มาทำงานเพื่อประโยชน์อีกแล้วค่ะสาธุไม่ว่ามาทำอะไรคะวันนี
ก็
้
ว่าทำอ่าหลายๆอย่างด้วยกันค่ะ ทั้งอาหุงอาหาร
อาหาร
แล้วก็ช่วยจัดถุงยังชีพอะค่ะ
สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะพี่อ้ายสวัสดีค่ะ
ต้องกลับบ้านแล้วค่ะฝนตกหนัก
โอ้อย่าเพิ่งกลับเลย
ไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งกลับกลับทำไม ฝนตกเหรอ
กลัวน้ำท่วมอ่ะ
แล้วโอเคสวัสดีค่ะ <laughs> เนี่ย คุณพี่พรมาตั้งแต่กี่โมงคุณพี่อ้ายมาตั้งแต่กี่โมง
มา มาตั้งแต่เก้าโมงค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย เราจะไม่ปล่อยให้บุญลอยนวลเลยใช่ไหม่
ใช ค่ะ
สาธุอนุโมทนาค่ะ
มีบุญตรงไหนเราตามเก็บหมดเลยสวัสดีค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนาบุญทุกคนค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ ได้ นี่ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะ ทำได้เยอะแล้วค่ะนี่ค่ะ ถุงยังชีพของเรา นี่ค่ะ และอันนี้คือยาวันก่อนที่ทำสองร้อย สองร้อยกล่อง นี่ค่ะถุงยังชีพของเรา อาจู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แอดมินของเรา นี่คือลูกสาว
วันนี้มาช่วยจัด
ลูกสาวแอดมิน แอดมินของเราค่ะ อันนี้คุณน้องแป๋ว เอ่อ เอ่อ เพื่อนกัลยาณมิตรของเราค่ะ ร่วมบุญ ร่วมกันจัด เอ่อ ถุงยังชีพค่ะ ถุงยังชีพ
หลาย
ถุงยังชีพของเรา
ไอ หลายหลาย option เยอะ
ค่ะ
เด็กโตแมคโครฟานยาแก้ไออ่า
เดี๋ยวกำลังหาวัตถุดิบอยู่ค่ะ วัตถุดิบของเรายังไม่พอ
ยายาไอ้นั่นอะคาราไมล์มันมีเปล่า
นี่ค่ะ ยังไม่พอ
มันสำคัญไม่มีไม่มีก็ไม่เอา
มีสำลี อันนี้มีสำลี เยอะมากเลย คุณ คุณพี่พรก็แอบถ่ายเรา คุณพี่พรก็แอบถ่ายเรา
หลังกล้องหลังกล้องเบื้องหลังเบื้องหลัง
หลังกล้องหลังกล้องเบื้องหลังเบื้องหลัง เออน่ารักนะพี่พรถ่ายวิดีโอเป็นกำลัง นี่ค่ะ ส่วนที่เราทำ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราทำ สนุกสนานค่ะ ยาธงยาธาตุหนูอยากรู้ว่ายาธงเป็นยังไงคะ อยากอยากรู้ว่ายาธงมันเป็นยังไง
ฮัลโหล
อันนี้พี่แป๋วค่ะ
ฮัลโหล
จิตอาสาหัวหน้าของเรา
ไม่ปล่อยให้บุญลอยนวลค่ะ
อย่าปล่อยให้บุญลอยนวลค่ะ พี่แป๋วคะ ยาธงมันเป็นยังไง หนูรู้แต่ยาธาตุ
อย่าชง
แต่ ยาธงอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกอากาศ
อันนี้พี่โชคค่ะ
ครับก็
พี่ชายของเรานักปั่นน่องเหล็กของเรา
หลังจากยามว่าง เราก็เป็นจิตอาสามาช่วยงานที่ วัด พระรามเก้าธรรมสถานเพื่อจัดยา
ค่ะ
ไป อาศรีลังกา แล้วก็มีอาอุปกรณ์ยังชีพแจกให้กับ ผู้ด้อยโอกาสอย่างเช่น อมก๋อยเชียงใหม่ แม่สอดตาก ชาวเขา
อ่า
แม่แจ่มอะไรพวกนี้นะครับ เพราะส่วนนี้
สถานที่ชุมชนที่ยากไร้
อ่า ส่วนนี้เราก็พยายามที่จะรวบรวม
ค่ะ
ไปได้เท่าที่จะช่วยได้ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
ค่ะ สาธุค่ะ
ที่ได้ช่วยบริจาค นะครับ ไม่ว่าเป็นปัจจัยหรือยาหรือเวชภัณฑ์ต่างๆ อนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะ
ทำคลิปให้เขาหน่อยขอบคุณ
ค่ะ
ผู้ร่วมบุญทำคลิปตัวเองสองคนจัดการหน่อยเอง
ค่ะ พี่แป๋วรับบริจาคถึงเมื่อไหร่คะ
สิบสองสิงหาค่ะวันแม่วันสุดท้ายค่ะ
สิบสองสิง อ๋อค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนากับพี่แป๋วค่ะ
อนุโมทนาสาธุนะคะ
สาธุค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เรา กำลังทำความดี อย่าปล่อยให้บุญลอยนวลค่ะ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุรดา ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยอ่าลิลลี่จดจบคลิปให้ป้าหน่อยลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่าเอ็น
Subscribe ด้
โอเ
วย
ติดตามกันเยอะๆเลยค่
ค
ทำไมไม่มี
ติดตามอ่ะนี่ค่ะ
ะ
ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
ซื่อซื่อซื่อ
อ่าอ่าอ่าปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
นี่แล้ว
อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืม
อย่าลืมกดไล
กดไล
กดไลค์กด
ค์กดแชร์
ค์กดแชร์กด subscribe
แชร์สุรดาชาแนลค่ะ
สับ subscribe
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่า
กดกระดิ่งข้างล่างอะค่ะ
กดข้างล่างอะค่ะกดครั้งเดียวเนาะ
กดครั้งเดียวพอค่ะอย่าไป
ถ้าถ้าถ้ากดสองครั้งก็คือยกเลิกเลย
ไม่ใช่ค่ะ มันจะไม่ดังค่ะ
มันจะไม่ดัง <laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ บ๊าย
สวัสดีค่
ขอบพระคุณค่ะ
บาย
ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเอาเอามาอาจูมาอาจูมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย